กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงของนักเขียนลัลน์ค่ะ กลับมาในวันนี้กับเรื่องราวของเมธาและประกายแก้วในเรื่องใจหมายรักบทที่ 5 กับชื่อตอนว่าคนมีเหตุผลจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คนที่มาเคาะประตูคือลุงกับป้าบ้านข้างๆ ซึ่งน่าจะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ตอนแรกที่เห็นเมธาออกมาเปิดประตู พวกเขามองอย่างแคลงใจ แต่ชายหนุ่มก็พยายามปั้นหน้ายิ้มให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเรื่องอะไรกันอาจารย์เมธ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลุงคุณป้า ครูกายเขาเมาแล้วเรื้อนนะครับ สองลุงป้ายังไม่วางใจ พยายามชะเง้อมองในบ้าน เมธาใช้ตัวเองบังประตูแบบเนียนๆ ก่อนที่หญิงสูงวัยจะเป็นฝ่ายพูดขึ้นมาว่า งั้นก็เบาๆหน่อยแล้วกัน ชาวบ้านแถวนี้เขานอนไว คนแถวนี้รู้ดีว่าอาจารย์เมธาเป็นเพื่อนกับครูประกายแก้ว สองคนนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ พอๆกับชวนกันกินเหล้านั่นแหละ ครับผม เมธาตอบรับ ไปกันเถอะตาแก แล้วทั้งสองก็พากันเดินกลับไปที่บ้านของตัวเอง ประกายแก้วที่เพิ่งจัดการกับกางเกงวอร์มเจ้าปัญหาเสร็จก็จะออกมาฟังแต่ไม่ทัน ดันถูกเมธาพากลับเข้ามาในบ้านอีกจนได้ โว้ย นี่จะตามจองล้างจองผลาญกูไปถึงไหนวะไอ้เมธ หญิงสาวสะบัดเขาออกได้ก็ต่อเมื่อมาถึงหน้าห้องนอนแล้วนั่นแหละ แรงมาก เดี๋ยวมึงได้เจอแรงกว่านี้ พูดไม่ทันขาดคำ เจ้าหล่อนก็ปราดเข้าไปจะประเคนเท้าให้ไอ้เพื่อนบ้า แต่อย่างว่านั่นแหละ ไอ้เมธามันร้าย มันหลบเธอได้ แถมเธอยังโดนเขากอดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ มึงก็รู้ว่าสู้กูไม่ได้ เสียงนุ่มๆของคนที่กอดจากทางด้านหลัง กระซิบอยู่ใกล้ท้ายทอยสวย เล่นเอาประกายแก้วขนลุกขนชันแต่ยังไม่ลืมความโกรธ เธอทั้งดิ้นทั้งเหยียบเท้าเขา แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าเมธาจะผละออก ในที่สุดเธอเองถึงกับท้อ เมื่อไหร่มึงจะกลับบ้านวะ เรื่องของกู ทำไมมึงชอบกวนตีนนะวะ มึงเป็นประสาทหรือไง ตอนเป็นเพื่อนกันเฉยๆ เธอไม่เคยมองว่าเมธาจะกวนประสาทเท่าตอนนี้เลย อาจจะเป็นเพราะตอนนั้นเธอยังโอเคกับเขาอยู่ก็ได้ เอาเวลาพูดมากไปอาบน้ำดีกว่ามะ จะได้มีเวลาล้างอะไรต่อมีอะไรที่ค้างอยู่ในจิมิของมึงอะ ได้ฟังแบบนั้น ประกายแก้วก็ถึงกับฉุนควันออกหู ใบหน้าซับสีเลือดแดงจัด เมธาพูดตรงเกินไป นี่มันลืมไปแล้วหรือไงว่าเธอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เขาควรเลิกคุกคามทางเพศเธอด้วยคำพูดและต้องลดความหยาบคายของตัวเองลงซะบ้าง แต่เปล่าเลย นับวันมันยิ่งเอาใหญ่ เฮ้ย หญิงสาวเป็นต้องร้องลั่นเมื่อถูกเขาช้อนร่างขึ้น แล้วพาเดินเข้าไปในห้องนอน ตรงไปที่ห้องน้ำ ยกเท้าข้างหนึ่งถีบประตูให้เปิดออกแล้ววางเธอลง ก่อนจะออกคำสั่ง ล้างให้สะอาดสะอาดนะมึง ถ้าไม่อยากเป็นสังคัง มึงนี่มันอะไร ชายหนุ่มเลิกคิ้วท่าทางเอาเรื่อง ประกายแก้วที่หน้างอเป็นจวักถึงกับต้องเม้มปากสนิท คำด่าที่นึกออกนั้นถูกกลืนลงไปในลำคอจนหมด เพราะด่าไปก็เปลืองน้ำลาย ก็ออกไปสิ ไม่ต้องไล่หรอก เพราะกูกำลังจะกลับ แต่ก่อนกลับมึงต้องตกลงกับกูก่อน เรื่องห้ามยุ่งกับไอ้เด็กนั่น เรื่องเดิมๆอีกแล้ว ประกายแก้วอยากจะถอนหายใจยาวๆจากตรงนี้ไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่เลยจริงๆ มึงไม่ชอบมันแล้วกูเกี่ยวอะไรด้วยวะ มึงนี่น่ารำคาญว่ะ แล้วมึงรู้ปะว่ามีผู้หญิงกี่คนที่ไอ้เวรนั่นฟันแล้วทิ้งอ่ะ ประกายแก้วอึ้ง ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเมธารู้เรื่องของภากรมากแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ คือเธอเพิ่งรู้เรื่องนี้ หมายความว่าที่เขาพยายามกันท่านักหนา เพราะแบบนี้นี่เอง ทำให้เธอรู้สึกผิดต่อเมธาอยู่นิดๆ เลเวลมึงสู้มันไม่ได้หรอกไอ้กาย วันก่อนก็เกือบโดนมันปล้ำไม่ใช่หรอ ประกายแก้วเงียบอีก เธอไม่รู้จะเถียงยังไงในเมื่อเธอเสียท่าเด็กมันจริงๆ เอ๊ะหรือมึงอยากโดนอยู่แล้ววะ ไม่เว้ย งั้นทำไม มึงก็ฟังที่กูบอก แล้วต่อจากเนี้ย กูจะไปรับมึงที่โรงเรียนทุกวัน ที่ทำแบบนี้ เพราะเมธารู้จักคนอย่างภากรดี มันไม่มีวันปล่อยประกายแก้วหลุดมือไปเป็นแน่ ตอนที่เธอเรียนอยู่มหาวิทยาลัย เขาก็เป็นคนคอยกันท่ามันออกไป เพียงแต่เธอไม่รู้เท่านั้นเอง ไม่อย่างนั้น ประกายแก้วคงท้องไม่มีพ่อไปแล้วแน่ๆ แต่เขาก็เจ็บใจนักที่สกัดไม่ให้เด็กนั่นมาฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนของเธอไม่ได้ เพราะกว่าจะรู้จากอาจารย์ในสาขาของภากร ทางฝ่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ก็ได้รับหนังสือตอบรับจากทางโรงเรียนไปเสียแล้ว ช่วงนี้ประกายแก้วต้องไปไหนมาไหนกับเมธาเหมือนก่อนนั้น ก่อนที่อะไรๆมันยังไม่เปลี่ยนแปลง เอาเข้าจริงตอนนี้เธอก็ไม่ไว้ใจเขาหรอก แต่อย่างน้อยอยู่กับเขาก็ปลอดภัยกว่าอยู่กับภากร อีกอย่างใจเธอมันรู้สึกวิวโหวงแปลกๆ ตอนที่ไม่ได้เห็นหน้าเขาทำให้หญิงสาวมักกระตือรือร้นเสมอเมื่อถึงเวลาที่ฝ่ายนั้นบอกว่าจะมารับ อย่างเช่นเย็นนี้ แต่ทว่า พี่กายคุยกันหน่อยสิ ภากรเดินเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ คิดว่าน่าจะหาโอกาสเข้าใกล้เธอมานานแล้ว แต่ยอมรับตามตรงเลยว่า เธอไม่สามารถมองหน้าเขาได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ หากก็ไม่อยากทำให้เขารู้สึกว่าเธอรังเกียจ รีบพูดสิ พี่รีบกลับ พอดีนัดกับเพื่อนไว้น่ะ เพื่อนคนนั้นหาใช่คนอื่นไกล เขาคือเมธาอย่างไรเล่า ผมอยากถามว่าผมมันเหี้ยมากสินะ พี่ถึงไม่อยากให้ผมอยู่ในความรับผิดชอบแบบนี้น่ะ อันที่จริงเธอเขียนบันทึกข้อความว่าจะไม่รับภากรอยู่ในความรับผิดชอบตั้งแต่วันที่ถูกผู้อำนวยการเรียกไปตักเตือนแล้ว ตอนนี้เด็กหนุ่มจึงอยู่ในความดูแลของครูกศิราแทน ซึ่งครูรุ่นพี่อย่างกศิราก็ไม่วายค่อนแคะว่าเธอผลักภาระไปให้ แต่เธอแอบคิดว่าหล่อนน่าจะภูมิใจที่ได้สอนให้เด็กคนหนึ่งได้เป็นครูอย่างเต็มตัว เธอเองถ้าหากไม่กลัวว่าเกิดเรื่อง เธอก็คงไม่อยากให้อะไรมันเปลี่ยนแปลง พี่ก็แค่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องอีก ป้องกันไว้ดีกว่ามานั่งแก้ไขทีหลังน่ะ ได้ฟังแบบนั้น ภากรก็หัวเราะในลำคอดังหึ นี่เป็นความคิดพี่เองหรือเป็นความคิดเพื่อนพี่ ประกายแก้วรู้ในทันทีว่าภากรหมายถึงเมธา ตอนนี้เธอยิ่งมั่นใจว่าทั้งสองมีเรื่องกัน แต่ทำไมนะ เธอถึงไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร ปกติเมธาก็ไม่เคยเอ่ยถึงเด็กคนนี้นี่นา เพื่อนพี่บอกอะไรพี่ บอกผมมา พูดอะไรของมึงวะ อย่ามาทำไขสือนะพี่กาย ไม่อยากเชื่อเลยว่าไอ้เด็กคนนี้มันจะกล้าขึ้นเสียงใส่เธอ และการที่เขาพูดแบบนี้ก็ทำให้ประกายแก้วไม่พอใจ กูบอกว่าไม่มีใครบอกอะไรกูทั้งนั้นไง เธอยืนยันเสียงดังลั่น ภากรนิ่งไปราวกับจะประเมินคำพูดของเธอ ในขณะที่หญิงสาวก็พูดต่อไปว่า กูไม่ได้โง่ถึงขนาดที่จะไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะเว้ย งั้นพี่ก็ควรคิดได้ว่าไม่น่าทำแบบนี้ มึงไม่ต้องมาสอนกูว่ากูต้องทำหรือไม่ทำอะไร เอาเวลาไปตั้งใจสอนนักเรียนดีกว่า ไม่งั้นผอ.ไม่เซ็นให้มึงผ่านแน่ หญิงสาวคว้าเป้สีส้มแสบตาขึ้นสะพายหลัง เพราะเก็บของเสร็จพอดี คิดว่าอีก5 นาที เมธาคงมาถึงหน้าโรงเรียน แต่ในจังหวะที่จะเดินออกไปนั้น เด็กหนุ่มกลับขวางทางเธอไว้ ประกายแก้วช้อนสายตามองคนตรงหน้าอย่างเคืองๆ ก่อนออกแรงผลักอกเขาเต็มแรง ภากรบันดาลโทสะคว้าร่างเธอแล้วดันจนแผ่นหลังของประกายแก้วชิดผนังห้อง ขังเจ้าหล่อนไว้ในอ้อมกอดแข็งแรงเวลานี้เป็นเวลาเลิกงาน ครูในฝ่ายของเธอกลับบ้านหมดแล้ว รวมถึงเพื่อนรักอย่างครูอารยาด้วย ไอเด็กเวรนี่มันถึงได้ใจแบบนี้อย่างไรล่ะ ถ้ามึงทำอะไรกูละก็มึงอยู่โรงเรียนนี้แบบไม่เป็นสุขแน่ไอ้กรผมไม่แคร์ขอแค่ผมได้สุขกับพี่ก็พอละ ยิ่งได้ฟังแบบนั้นครูสาวก็ยิ่งรู้สึกรังเกียจหนุ่มรุ่นน้องมากขึ้นเธอกระทุ้งเข่าเข้าเต็มผ่าหมากในจังหวะที่เขาจะโน้มลงมาจูบภากรร้องลั่นจังหวะเดียวกันนั้นมือบางคว้าหนังสือมาได้เล่มหนึ่งจึงใช้ด้านที่เป็นสันฟาดหน้าหนุ่มรุ่นน้องทันทีตามด้วยประเคนถีบแบบรุนแรงเหลือเกินจนฝ่ายนั้นหงายหลังพังกองเอกสาร นี่แค่เตือนนะ ประกายแก้วชี้หน้าคาดโทษตอนนั้นเองที่เมธาปรากฏตัวที่หน้าประตูห้องเพราะเขามาถึงนานแล้วแต่ไม่เห็นประกายแก้วออกไปหากลัวเธอจะเป็นอันตรายจึงเข้ามาตามในนี้แต่สภาพที่เห็นทำให้เขาไม่รู้จะเป็นห่วงใครดีในโลกใบนี้ไม่มีใครรู้จังหวะมือตีนของประกายแก้วดีเท่าเขาอีกแล้วว่างๆเขาก็อยากสอนเด็กหนุ่มอยู่หรอกแต่คิดแล้วก็ไม่เอาดีกว่าให้มันได้รู้ฤทธิ์เธอเสียบ้างภากรจะได้ไม่กล้ายุ่งกับของของเขาอีก ไปกันเถอะกายกูจองโต๊ะสำหรับเราไว้ละ เขาเน้นเสียงที่คำว่าเราให้มันกระแทกเข้าไปในใจของคนที่หมดท่าอยู่กับพื้นนาทีนั้นก็รับรู้ได้ถึงสายตามาดร้ายจากภากรแต่เสียใจเขาไม่กลัว ดีกูหิวละ น้ำเสียงของประกายแก้วฟังดูหงุดหงิดไม่น้อย เดี๋ยวก่อน เมธารั้งไว้ในตอนที่เธอจะเดินคู่กันออกไปเขาสังเกตเห็นปกเสื้อเธอไม่เรียบร้อยจึงลงมือจัดมันให้เข้าที่ประกายแก้วช้อนสายตามองเขาเพราะไม่อยากจะเชื่อตั้งแต่รู้จักกันมาเมธาไม่เคยทำแบบนี้ให้เลยเขาทำให้ใจเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกโพรงอกเสียให้ได้แม้เธอจะรู้ว่าที่ทำลงไปก็เพื่อเกทับภากรก็ตาม เรียบร้อยแล้วครับ พอเขาพูดครับประกายแก้วเกือบจะยิ้มแบบเขินๆให้เขาเสียแล้วแต่ก็ตัดสินใจเดินแก้เขินออกไปเสียก่อนในใจยังแอบหวังถ้าเขาไม่ได้ทำเพราะอยากจะเย้ยภากรมันคงดีกว่านี้ วันนี้เมธาจองโต๊ะร้านอาหารญี่ปุ่นที่ประกายแก้วบ่นอยากกินมาหลายวันแต่โต๊ะก็เต็มมาหลายวันแล้วเหมือนกันทำให้เธอถอดใจไปนานแล้วแต่ไม่ใช่สำหรับเขาที่เช็คโต๊ะว่างทุกชั่วโมงเหมือนไม่มีอะไรทำจนในที่สุดวันนี้ก็มีลูกค้าโทรยกเลิกกับทางร้านเธอเลยได้มานั่งกินจนพุงกางอยู่แบบนี้ มื้อนี้มึงไม่ต้องช่วยกูจ่ายนะกูเลี้ยงเอง ทุกครั้งที่มากินข้าวด้วยกันประกายแก้วช่วยจ่ายค่าอาหารกับเขาคนละครึ่งเพราะไม่อยากเอาเปรียบเพื่อนซึ่งเมธาก็คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นแต่ครั้งนี้เมื่อเขาออกปากจะเลี้ยงมีหรือที่เธอจะให้โอกาสนี้หลุดมือไป โอเคตามนั้นถือเป็นรางวัลที่วันนี้มึงจัดการไอ้เด็กเวรนั่นแทนกู เมธาพูดพลางโบกมือเรียกพนักงานแล้วเขาก็วางบัตรตัวเองลง ไม่เกี่ยวอ่ะนั่นกูแค่ปกป้องตัวเองเว้ย เธอว่าก่อนยกแก้วน้ำขึ้นมาดับกระหายไม่วายเรอเบาๆ ซึ่งเขาไม่ถือสา ก็เธอเป็นแบบนี้มาตั้งนาน มึงเห็นหรือยังล่ะว่าไอ้เด็กนั่นมันน่ากลัวแค่ไหน เออ ย้ำจังเลยนะมึง ต้องย้ำบ่อยๆ มึงจะได้จำ ประกายแก้วไม่อยากเถียงต่อ เลยหยิบมือถือที่วางบนโต๊ะมาใส่กระเป๋ากางเกงแล้วลุกออกจากที่นั่ง เธอยังมีอีก4ชีวิตของกระต่ายแสนรักที่รอให้แม่ไปให้อาหารที่บ้าน เมธารอหยิบบัตรจากพนักงานแล้วก็เดินตามเธอไปที่รถ เขาไปส่งเธอที่บ้านเหมือนทุกวันแต่แทนที่จะกลับไปอาบน้ำพักผ่อน เพราะตอนนี้มัน 2 ทุ่มกว่าเข้าแล้ว ทั้งยังเป็นเวลาที่เธอไม่อนุญาตให้เขาอยู่ด้วย แต่ชายหนุ่มดันขอเข้าไปดูหนังในบ้าน อ้างว่าใน Netflix มีหนังเรื่องใหม่กำลังเข้ามา อยากจะดูด้วยกัน น่านะมึง ทำไมจะต้องมาอยากดูหนังตอนนี้วะ อ้าว ก็คนมันอยากดู มึงรักเพื่อนลำเอียงนี่วะ อะไรของมึงอีก ก็วันก่อนมึงไปดูหนังกับไอ้อ้อน มึงไม่ชวนกูสักคำกูโทรหาก็ปิดเครื่อง วันก่อนประกายแก้วก็แอบไปดูหนังกับอารยาโดยไม่ชวนเขาสักคำ มันน่าน้อยใจนัก วันนี้เขาเลยมาดูหนังที่บ้านเธอซะเลย กูปิดที่ไหนล่ะ แบตกูหมดเว้ย เธอไม่คิดว่าเขาเองก็อยากดูเรื่องนั้นนี่นา ปกติเห็นควงแต่สาวๆไปดูหนังรักกัน มึงมันลำเอียง เออ ดูก็ดู ประกายแก้วพูดตัดรำคาญนึกในใจว่าไอ้คนนี้มันยังไงกัน บทจะน้อยใจก็งอแงแทบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ให้ตายเหอะ ในที่สุดเมธาก็ได้มานั่งหน้า Android TV ของประกายแก้ว แต่หญิงสาวกลับลากเก้าอี้มานั่งห่างเขาหลายเมตร ก็เพราะเธอไม่ไว้ใจเขานะสิ นั่งตรงนั้นมึงจะเห็นหรือวะ ถ้ากูบอกว่าไม่เห็น และตอนนี้กูง่วงมาก มึงจะกลับไปดูที่บ้านมึงปะ เขายักไหล่แล้วหันไปตั้งใจดูหนังเหมือนเดิม รู้หรอกหน้าว่าเธอหมายถึงอะไร แต่แค่ไม่สนใจเท่านั้นละ ได้ยินที่เธอบ่นพึมพำว่าหนังอะไรไม่รู้ มีแต่ได้เสียกันทั้งเรื่อง สักพักทีวีก็มีปัญหา มันลดระดับเสียงลงเองทั้งที่ไม่มีใครกด เมธาเสียอารมณ์มาก เขาหารีโมทไม่เจอเสียด้วย ลำบากเจ้าของบ้านที่ต้องเดินเข้าไปดูให้ แต่ไม่ทันที่หญิงสาวจะได้แตะต้องทีวี ก็ถูกเมธาดึงไปนั่งบนโซฟาด้วยกัน แถมเขายังใช้ทั้งแขนทั้งขาทับไว้ไม่ให้ดิ้นไปไหนอีกต่างหาก คนตัวใหญ่ขยับใบหน้าเข้ามาใกล้ พูดอย่างภูมิใจ พร้อมทำตาพริ้มยิ้มหวาน ราวกับว่าเขารอเวลานี้มาเนิ่นนาน ในที่สุด ประกายแก้วเบี่ยงหน้าหลบด้วยทั้งตกใจทั้งโมโห ไม่คิดว่าไอ้เพื่อนตัวร้ายมันจะหลอกให้เธอเข้าใกล้ด้วยวิธีนี้ ร้ายนักนะมึง กูจะร้ายน้อยกว่าเพื่อนอย่างมึงได้ยังไงกัน เขาจะรู้หรือเปล่าว่าเธอปวดใจทุกครั้งที่เขาแทนกันว่าเพื่อน ทั้งๆที่เรื่องราวระหว่างกันมันเลยเถิดไปถึงไหนต่อไหน แต่เธอเองก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงได้อยากเป็นมากกว่าเพื่อนนักนะ ประกายแก้ว พอเลยไอ้เมธอย่าทำแบบนี้ ทำไมจะทำไม่ได้วะ เขารัดร่างสวยแน่นขึ้น เมื่อเธอพยายามดิ้นให้หลุด กลิ่นหอมอ่อนๆจากเนื้อตัวของเธอทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมองประกายแก้วเหมือนมองผู้หญิงคนหนึ่งเลย แต่เพราะเหล้าแก้วนั้นแท้ๆที่ทำให้เขาได้มองเห็นความเป็นผู้หญิงของเธอ เห็นมาหมดแล้วทั้งร่าง และไม่อายที่จะยอมรับกับตัวเองว่าเขาติดใจผู้หญิงคนนี้ และทำไมมึงชอบทำแบบนี้กับกูอะเสียงที่ถามเหมือนคนจะร้องไห้ เขาช่างไม่รู้อะไรเอาเสียเลย ด้านเมธาชะงักนิดนึงกับคำถามนี้ เอาเข้าจริงเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เขาแค่ต้องการให้อะไรอะไรมันเหมือนเดิม แต่บางครั้งเขาก็อดใจตัวเองไม่ไหว ก็บอกไม่ถูกอีกนั่นแหละ ว่าประกายแก้วมีอะไรให้เขาติดใจนักหนา ถ้ากูบอกว่ามันคือความอยากธรรมดาธรรมดา มึงจะโกรธกูไหม ได้ฟังแล้วประกายแก้วก็พูดอะไรไม่ออก เธอโกรธเขามาก แต่ก็ยังน้อยกว่าโกรธตัวเองที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่เคยรัก แต่ก็ยังยอมให้เขาอยู่เรื่อยไป เอาไว้เดี๋ยวกูไปหาคำตอบสวยๆมาตอบมึงทีหลังแล้วกัน เขายิ้มยั่วยวน พร้อมกับสูดเอากลิ่นหอมๆจากกายสาวเข้าปอดอย่างหลงไหล มือไม้ก็เริ่มป้วนเปี้ยนบริเวณบั้ท้ายงามงอน ส่วนอีกข้างก็ตลบชายเสื้อของเธอขึ้น แล้วสอดมือเข้ามาลูบไล้ผิวเนียน หยุดนะเมธ เธอรั้งข้อมือข้างที่กำลังจะเลื่อนมารุกรานทรวงสล่าง แต่กลายเป็นการเปิดทางให้ใบหน้าเข้มฉกเข้ามาจุมพิษเรียวปากงามได้เสียนี่ แถมมือข้างที่วนเวียนตรงบั้นท้ายก็ย้ายขึ้นมาจับท้ายทอยเธอไว้ ไม่ให้เบี่ยงหน้าไปทางไหนได้อีกต่างหาก พอเขาคลายจูบ หญิงสาวก็หอบหายใจเฮือกใหญ่ เมธาเกือบทำให้เธอขาดอากาศหายใจ แต่ก็ยังไม่วายคลอเคลียพวงแก้มขาว กูรู้ว่ามึงชอบ เขากระซิบเธอไม่ตอบ แต่เมธารู้คำตอบของเรื่องนี้ดี จึงพูดต่อไปว่า ชอบก็ทำสิ มือร้ายกาจของเขาพยายามจะกอบกุมทรวงอกหยุ่น แรกทีเดียว ประกายแก้วเกือบคล้อยตาม แต่ก็ดึงสติตัวเองกลับมาได้ในที่สุด อย่า หรือมึงกลัวใจตัวเองวะ กลัวว่าถ้านอนกับกูบ่อยๆ แล้วจะเผลอใจให้กู กูไม่มีวันเผลอใจให้ผู้ชายอย่างมึง เธอเถียงคอเป็นเอ็น แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใจสั่น ก็ดี งั้นจะรออะไรล่ะ เขาโถมน้ำหนักกายทั้งหมดเพื่อพาร่างบอบบางนอนลงโซฟาตัวยาว โดยที่เขาทาบทับอยู่ด้านบน แล้วกระซิบชิดเรียวปากสวยว่า ถ้าอยากทำอะไร เราก็แค่ทำ ไม่เห็นต้องคิดมากเลยนี่นะ ประกายแก้วคิดว่าที่เขาพูดมันก็มีส่วนถูก แต่ส่วนลึกในใจเธอกลับเถียง ว่าทุกการกระทำควรอยู่บนความถูกต้อง เขามีเจ้าของ ส่วนเธอก็ไม่อาจเป็นของเล่นของใคร กูสาบานเลยว่ากูจะไม่ผูกมัดมึงด้วยอะไรก็ตาม ถ้ามึงชอบ มึงอยากได้ มึงก็แค่เอา ทำไมต้องซับซ้อน นั่นสินะ ความรู้สึกทำไมต้องซับซ้อนขนาดนี้ด้วย แต่ไม่ทันที่หญิงสาวจะได้พูดอะไรต่อ เขาก็ประกบปากร้อนครอบครองกลีบปากงาม มือข้างที่ถูกรั้งไว้ เปลี่ยนมาจับปลายคางเธอ ออกแรงบีบนิดหน่อยเพื่อให้เปิดปากต้อนรับ ลิ้นหนานุ่มชุ่มชื่น ควานลึกในโพรงปากอุ่น กระวัดเกี่ยวพันกับลิ้นของเธอ ก่อนดูดดึงสูบเอาลมหายใจไปเป็นของตัวเอง อารมณ์วาบหวามทำให้ประกายแก้วจิกเล็บลงบนท่อนแขนแกร่ง แทนที่จะผลักดันเขาออกไป แต่นี่กลับปล่อยให้มืออีกข้างของเขาล่วงล้ำเข้ามาป้วนเปี้ยนบริเวณสามเหลี่ยมหวงห้าม แล้วก็ต้องตกใจเมื่อนิ้วเรียวคลืบคลานเบียดแทรกกลางกลีบสาวร้อนเผาทำให้เธอผละออกจากจุมพิตหวานแล้วร้องครางเบาๆ ความเปียกชื้นพรั่งพรูจากรอยแยกอย่างน่าทึ่ง ประกายแก้วกัดริมฝีปากตัวเองเมื่อเขาค่อยๆดันลำนิ้วเข้ามาลึกที่สุด กล้ามเนื้อส่วนนั้นบีบรัดนิ้วมือแกร่งอย่างรุนแรง นิ้วโป้งช่ำชองนั้นก็กดเน้นบทคลึงได้ถูกจุดเหลือเกิน หัวใจเธอเต้นกระหน่ำพร้อมขยับสะโพกเข้าหาโดยอัตโนมัติ คลื่นหฤหรรษ์แล่นไปทั่วร่างกาย เมื่อชายหนุ่มขยับปลายนิ้วเป็นจังหวะขึ้นลงอยู่ภายใน แล้วกระชากอารมณ์เธอด้วยการเพิ่มอีกนิ้วเข้าไป ก่อนออกแรงขยับรัวเร็วเร่งเร้าเสียยิ่งกว่าเครื่องจักรกำลังสูง ประกายแก้วครวญครางเสียงกระเส่า ร่างกายบิดเร่าสับสน ส่วนหนึ่งอยากหนีห่างจากเขา แต่ความเร่าร้อนกลับต้องการให้เมธาเติมเต็มเข้ามาแบบเน้นๆ แรงๆ อย่างที่เขาเคยทำ แรงอีกเมธ ฮะ ว่าไงนะ เขาแกล้งเงี่ยหูฟังแล้วยั้งมือแค่นั้น คนใต้ร่างถึงกับชะงัก ความรู้สึกที่เหมือนล่องลอยอยู่บนขอบฟ้าถูกฉุดให้ร่วงลงมาช้าๆ เธอตีแขนเขาเบาๆ เมื่อไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็อดขำไม่ได้ ตอนที่เห็นสีหน้ายั่วเย้ากับแววตาแพรวๆยิ้มแย้มของเขา พอได้แกล้งเธอสมใจ เมธาก็โน้มลงไปมอบจุมพิตแสนหวาน ก่อนจะขยับนิ้วมือหนักหน่วงรัวเร็ว หญิงสาวทรมานกับสัมผัสหนักหน่วงเร่าร้อนที่เขามอบให้ ขาเรียวถึงกับต้องหนีบเอาไว้ด้วยไม่รู้จะรับมือความซ่านเสียวที่เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่สุดท้ายเธอก็เรียนรู้ได้ว่า เพียงแค่ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ แล้วจมดิ่งกับความสุขที่เมธามอบให้ เท่านั้นร่างกายเธอก็จะพบพานกับความอิ่มเอมแบบถึงจิตถึงใจ เย้ บทที่ 5 จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ถ้าสนุกก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ อย่าลืม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้ใน EP ก่อนๆนะ ว่าเรื่องนี้ทำเป็นหนังสือ อีบุ๊กด้วยค่ะ ซึ่งในหนังสือแต่ละฉากจะมีความแซ่บนัวมากกว่านี้ เพราะว่าเราไม่สามารถนำมาอ่านออกอากาศให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันได้จริงๆ ต้องตามไปอ่านในหนังสือว่าจะแซ่บขนาดไหนค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในบทที่ 6 นะคะ บ๊ายบาย